แปลกๆกับ อา สามสี่ ครับผม โอ้โหเบรกแปลกหมายถึงเบรกยังไงครับคุณตี อุ้มด้วย อา สามสี่ ทำไมตีบอกว่าเบรกแปลกๆว่า อา สามสี่ แล้วกูขับมาได้ยังไงครับ ตีบอกว่าเบรกแปลกๆกับ อา สามสี่ ครับผม โอ้โหเบรกแปลกหมายถึงเบรกยังไงครับคุณตี
ถอนได้แล้วคันสามคันสี่ไม่ถอนบอกให้ถอนก็ถอนไม่ได้ ตามแค่สองคันก็พอแล้ว
ไปเลยก็ได้พี่
พี่ผมได้ยินเสียงฮอไกลๆว่ะสามลำด้วย สามลำ
ไอ้ถอนไปเลย
เอาละครับทำหน้ายิ้มยิ้มยิ้มหล่อยิ้มหล่อยิ้มหล่อเออยิ้มหล่อไอ้เชี่ยตีหล่อนะเว้ยไอ้สัตว์
ข้างหลังแล้วพี่ สองคัน
ดูตลอดเลยรถที่
หลัง
นั่นนะนั่นนะยิ้มหล่อยิ้มหล่อสกซิกให้สาวสาวได้อยู่ในช่องแล้วแบบกระพริบตาใส่อันเรารู้กันนะสองคนอะไรประมาณนี้ไอ้เหี้ยอาหมวยไม่รู้หรอกยิ้มยิ้มกระพริบกระพริบใส่ กระพริบใส่ ตัวจริงหล่ออยู่หล่อหล่อไอ้ตีหล่อตัวจริงหล่อ
อันนี้ชิวเลยป่ะนะพี่ขับชิวเลยป่ะ
คนแรกเอาไว้ตรง
ชิวนิวยอร์กเลยป่ะ
แม็คโฮองได้ไงครับ
โฮองเหรอฮะ แม็กโฮองไม่รู้จักครับผมรู้จักแต่แม็กโฮเอ็มครับโฮองคือใครครับแม็กโฮองอ่ะ
ต้องไหวขึ้นนะคนแรกอุ้มได้แล้ว
สวยสวยสวย
อ่าเมืองบนจับได้นะครับ
ผมรู้จักแม็กโฮองครับรู้จักแต่แม็กโฮเอ็ม
เราอยู่ที่ริมหาดนะ
คนละเบอร์กัน แต่น่าจะอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ไปเยี่ยวแป๊บนะ แปลกๆแล้วอะไรที่รักแปลกๆอะไรวะ
เรื่องญาติเนี่ยน่าจะน่าจะมากันเยอะ
เอาแล้วไปทางนู้นแล้ว
เลี่ยงเมืองขวาแล้วปั๊มน้ำมันอ่ะ
มันมีมันมีอีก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 เคสนะที่อยู่ในบ้านนะพี่
มีแค่เคสเดียวนี่ไม่ใช่หรอ
อันนั้นเป็นเคสหอเปทำงาน
เป
เกิน
เดี๋ยวมาเคลียร์
ถอนไปเลยที่เดี๋ยวถอนไปเลย แต่เมื่อกี้มันเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไปทางนี้มือขวาใช่ไหม
ใช่ครับพี่อยู่ตรงปั๊มน้ำมันเลยพี่
ไอ้เส้นเข้าคุกอะที่คนมาใหม่อะเห็นปะ ไอ้เข้าเมืองอะคุกอะ
หลอดนอนพี่พอก็ได้พี่ตีแวะนอนบ้านเละด่วนก็ได้นะเว้ย
นักเรียนนั่งด้วยกันอีกแล้ว
มึงรู้ได้ไงว่าหลอดนอนกูพอหรือไม่พอ
แวะหน่อยเถอะ
เฮียนี่
เฮ้ยเอาเฮียลืมเกมละเฮ้ยไปช่วยเพื่อนยังอ่ะ ไปช่วยเพื่อนยังแจ็ค ฮัลโหล
แจ็คออกไปแล้วพี่แจ็คออกไปแล้ว
มันไปช่วยเพื่อนยัง ไอเต๋อไปช่วยเพื่อนดิ
ได้ได้ครับ
มอไซค์อยู่ในบ้านอ่ะ
สมิโก้ไปซื้อถังน้ำมันมาด้วย กับสบู่มาสมิโก้ มาเอาตังค์
พี่แม็คโฮอมครับ
อะไรวะเหมือนสไนสไน
เบรก ต้องคือต้อง
ขอนั่งดูติก่อนนะฮะชิวๆกันแป๊บนึง นั่งดูติก่อนนะ
ขอกลับบ้านก่อนได้ไหม อยากนอน
ไปจริงเหรอตีเพื่อนผมดักนะ เพื่อนผมดักนะตรงนั้นอ่ะ แน่แน่แน่
สีง่วง
กองเคบ้านธนาคารเป็นไงบ้าง
หมดแล้วพี่เอามันสักพักแล้วพี่โทษทีครับ
ไม่หรือไม่ได้ไล่
มันไปทางเลี่ยงเมืองไม่ได้ไล่พี่
เข้ามามอบแล้ว
เอาอะไรทำเลยทำเลยทำมามอบแล้วทำเลย
ว่าไปครึ่งนึงนะ
เดี๋ยวไปดูปั๊มไดโนเสาร์ให้
เออเชียกูก็ลืมนอนเหมือนกันไอสัตว์
มันไปทางเลี่ยงเมือง
จะล่วง
ไปดูปั๊มไดโนเสาร์
อีกนิดเดียวล่วง
มีต้องมีเคสออกมาหรอ มีเคสออกมาเรียกเมืองหรอ
ใช่ใช่
ใคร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 มาจากเมืองบนเนี่ยมันมีรถแปลกๆเลี้ยวขวาไปทางโรงปูนอ่ะ
เย็ดเก้ ตกมาปุ้งแตกตาย
หูดับปะวะ
เสือกง่วง
คุยอยู่คนเดียว
ถึงเวลาด้วย แล้วลุงเขารู้ได้ปะวะ เยสเขาได้ด้วยวะ
อ๋อ
โอ้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย เฮ้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ
ลุงทอมอยู่นี่
ลุง
ลุงลุงแม็กอยู่ข้างใน
ลุงไหวลุงไหวลุงลุงน้อมไหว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 
ไม่เป็นเดี๋ยวเติมน้ำมันให้
กูอีกแล้วเหรอ เอาไอ้เต๋
เอาครับลุง
ว่าไง
ลุงขับแทนให้ก่อนดิง่วงง่วง
ขับเฮียอะไรล่ะไอสัตว์
กบล่วงก็เอาแล้วใครขับมาทางนั้นศพมันก็อยู่ดิ
ขออ้าง
ยังไม่
แป๊บเดียว
ยังไม่มีตำรวจยังไม่ต้องรีบยังไม่มีตำรวจ
ขออ้างขออ้าง
ต้องนั่งก่อนป้าลุงทอม ถอยหน่อย เปิดประตูสิครับพี่ โอ้ไม่มีกุญแจรถ เดี๋ยวค่อยกลับมาแล้วกัน คงไม่เป็นไรหรอก ถ้าเกมก็ให้ตำรวจไอ้นี่ได้ เฮ้ยโอ้โหเหี้ย โอ้โหสัตว์รถลอยอยู่นะ
ทางร้านเกม ร้านเกมเก่าครับ
เหี้ย รถลอยอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ลอยนะ
เขาจะเข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้วครับ
บ้านสี่คนครับในบ้านสี่คน
มาพร้อมพร้อมพร้อมอันนี้เดียวพอ
คนครับ
ระเบิดก่อนระเบิด
มามามา
ทั้งหม
ซ่อมรถซ่อมรถด้วยซ่อมรถก่อน
เอาระเบิดทั้งหมด
อยู่แบบครอบครัว
ใครเดี๋ยวกูขอบูทก่อนนะ
ยังน้ำยัง
ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบพี่ เขายังไม่วาง อะวางเลยงู
น่าจะหน่วงครับ
เต๋พร้อมเต๋เต๋เต๋
อ่าอ่า
วางไปยังอ่ะ
ไปเด้
พี่ตีออก
อะไรเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมจะวิ่งไปข้างนอกอะไรอ่ะทำอะไรเฉย
วิ่งหนีระเบิดครับ
โทษครับโทษครับ
ระเบิด
วิ่งหนีระเบิดครับวิ่งหนีระเบิดครับ
ระเบิดมันอยู่ปะไอ้กลัวมึงเห็นไหมน่ะคนนึงอ่ะโอ้โหไอ้กลัวไอ้เฮียไม่เอาทีเผลอไว้สัตว์
พี่เค พี่เคระวังพี่
อยู่ยัง
โอ้โหบุบวับบุบวับ
ไปเลยครับไปเลยโทษครับลุงโทษครับ
ไม่ดูหนังเขาพี่เฉย
เอาละฮะอับดุลเชียเบ้มาแล้วฮะ
สี่ไม่ใช่ลุงขับนะครับ
เอาแล้วฮะสามสี่ไม่ใช่ลุงขับครับผม ระเบิดมันระเบิดยังวะนะ
ยังครับลุง
ระเบิดแล้วไอ้เฮียซ้อมประตูดิ
เชี่ยระเบิดตอนไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันทักตอนที่แบบพี่ตีขับแล้วเต้นระบำได้ใช่ปะแล้วมีคนชื่อระบำอ่ะโดนจับคุกพอดีเลย
ครับโทเล็กออกเมือง
ไอ้ตีสายสายตรงครับไอ้ตีอะจะสายตรง
จอดนิ่งๆเลยครับ
ตำรวจแม่นนะมึงไอ้ตีเฮียต้องต้องเข้าชิดต้องชิดหน่อย
สามสี่ถึงทางขึ้นบ้านดีจีนะครับแต่ไม่ขึ้นนะตรงยาวไอโพน้ำมันนะครับ
เออนั่นมันนะครับ คือนั่นมันนะครับ
ได้ลืมสั่งงานน้องมันไอ้ไอ้สมสั่งคนช่วยคุกเสร็จไปเตรียมถุงห่อแล้วก็ล่าใหม่หาศพเพิ่มเรื่อยๆ
ได้ครับ ให้ออกล่าเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ออกล่าเรื่อยไอ้ไทยอยู่บ้าน ออกล่าเรื่อยๆ
ได้ครับ
ไปไปเลยไปเลยไปช่วยเพื่อนแล้วออกล่าเรื่อยพี่โนจัดการด้วยครับซื้อถุงศพอะไรเรียบร้อยด้วยพี่
เรียบร้อยแล้ว
ผมขอนั่ง
ก็เอายัดเข้าบ้านเลยสบู่ยัดเข้าบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเด็กเดินไหวมิงโก้ไอ้สัตว์
เด็ก
เด็กเดินสบู่
หน้าหน้าเนี่ยที่มันเป็นรูปเออใครสักคนเนี่ย ที่เขาเอาไว้บูชาลิงอ่ะพี่ อยู่ข้างบนนะ
เขาเลี้ยวไปหรือเขาตรงยาวเลย
ตรงยาวนะครับดักหน้าคุกใหญ่ได้ครับน่าทันพอดี
ได้ได้
เอาละครับอับดุลเชียโบ
พี่ก็ต้องปิดเลนแบบปิดทางลงจากเมืองบนให้หมดเลยที่เตลิงเลยพี่
เอาละฮะ
ได้โอเค
นั่นน่ะนั่นน่ะ ชอบ reaction ที่ตีมากเลยสัตว์ ชอบมันจริงๆนะเหี้ย reaction อะ
สามสี่แม่งไวจริง
นั่นอะ เฮ้ยเฮ้ย
เป้ง
ชนทีนึง ผม
เขาไม่ตีกัน
รถไฟครับ
เย็นพี่
ตีทางนี้มันวิ่งไม่ได้สามสี่กลัว
ตลอไม่มีแล้วตลอไม่มีแล้ว อ๋อไม่มีพี่ขับชิวเลยสบายสบาย
ไม้นะครับล่าสุด
ตีเฮียตื่นเต้นว่ะเฮียตีขับอย่างเงี้ยเฮียตี โอ้
ขึ้นตรงทางรถไฟอ่ะพี่ที่ไป
โอ้ยตื่นเต้น
เก็บยา
ดักบ้านปาเต้เลย
เฮียตื่นเต้นตื่นเต้นว่ะ
อุโมงค์พี่อุโมงค์เก็บยา
ตื่นเต้นว่ะไอ้เฮีย
จริง
ตื่นเต้นอ่ะ
ก่อนเว้ยแวะปิกนิกก่อน
ไอ้เก็บยาเก็บยา
ตื่นเต้นว่ะ
ยิงกวางยิงอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีให้ทำอ่ะ
อย่ารอดอุโมงค์อ่ะ
ไม่มันรู้ครับว่ามันปั่นผมไม่ได้ไงเพราะว่าผมไม่ได้ปั่นอะไรกับมันเลย
เข้าบ้าน
ตีอย่าแรงไปไอ้เฮียรถกุมเบรกมันเขาอยู่
ออกกันนะครับออกมาตรงเก็บยาละสามสี่
บอกเขาด้วยแล้วว่าหลังจะเก็บอย่าเก็บรถ
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยตีทำอะไรอะตีต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป้ง เดี๋ยวไต่เขาแล้วล่าสุดไต่เขาแล้วไต่ต้นไม้แล้ว
เพื่อนกูว่าเขาลงว่ะยังยังไม่ลง
เชี่ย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 ติดติดติดกูว่าติด โอ้
เดี๋ยวซอกตีซอกตี เก็บยาก่อนพี่เก็บยาได้
ขึ้นข้างบน
เฮ้ย
โอ้ หัวใจจะเวยไอ้เหี้ย
โอเคนะครับ
เอ้ย
ไม่อยู่ไม้หนึ่งติดติดเลยนะ
ไอ้เหี้ยรถผมมันดิฟขี้เหี้ยเลยดูดิโอ้โหเรียบร้อยเกม
รอชน
เกม
ไม่โดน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 
ชน
ซ่อมเลยซ่อมเลยตีซ่อมเลยครับถ้าเจอแล้วซ่อมเลย
เชี่ย
ล้างก่อน
หลังแตกหมดแล้วนะตี
อ่ะแล้วไปยิงเพิ่มเพื่อ
ไม่ไม่ไม่อันนั้นเขายิงเขาเขาไม่รู้ครับ
เชี่ยโอ้โหรถผมแม่งยังปัดไอ้สัตว์
สิบวิแล้วสิบวิสิบเอ็ดสองวิแล้ว
ครับผมบอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว
เฮ้ย
อ่ะ
ลงไฟยังตี
เอาชนอีกแล้วชนอีกแล้ว
เอาไงกันแน่วะเนี่ย
ลางฟ้าก็
กี่ล้อพี่เฉย
ทำไหมพี่ทำไหมทำได้ทำได้
รวมมีคนมาเพิ่มเปล่า
ยิงไม่โดน
ตอนนี้ไม่พอเขาเยอะกว่า
อ่ากำลังไปครับพี่
เหินไปพี่เหินไปเอ้าโอ้โห
หมุนนะครับ
โอเค
มันเป็นถนนดินนะ
เบเบดเบเบด
หลังแตกแล้วเหรอหน้า
เบเบดเบเบดเว้ย
ระวังเหิน
ค่อยลงนะครับ
แล้วชนเขาเขาถ่วงเวลานะเวลาน้อยมากเลย
เบเบ
อยู่แบบครอบครัวพี่ดูดิน้องผมมาแล้วพี่
ใครมาฟิวเลีย
บ้าน เจ เค เราต้องตัดสินใจ
ซ่อมก่อนเปล่าซ่อมก่อนเปล่า ซ่อมไหมพี่ซ่อมเปล่า ซ่อมเปล่าซ่อมเปล่าซ่อมเปล่า
ฟูเรียฟูเรียฟ้าถ้าไม่ใช่ญาติ
พี่ซ่อมเปล่า ซ่อมได้ซ่อมได้ลงซ่อมได้ ลงซ่อมได้พี่ลงซ่อมได้เว้ย
อะไรเดี๋ยวรัก
ว่าไงน้องชายว่าไงน้องชาย
เอ้า
ดีไหมเนี่ยสองวิหรือสองวิแล้วสองวิเออเออแล้ว
ได้อยู่แล้ว
ทางไปทางไป
เกี่ยวกับต้นไม้เลย
ลงกลวงละ
เฮ้ยตายไปนะ
ตีล็อกรถ
ไว้สิไว้สิ
ล็อกรถก่อน
ที่เหลือถอนไปทาง
ล็อกรถ ตีไม่ชอบล็อกรถอีกละ
เฮ้ยอย่าจับจับแล้ว
ไปเร็วไปเร็วถอนเลยถอน
จับซ้อนไอ้ใจเย็นจะจับซ้อนอย่าจับซ้อนเพิ่งจับไป
สามสองหนึ่งวิ่ง
หน้าเขาจับซ้อน
โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้า
สมมติสมมติเดี๋ยวเดี๋ยว
ทั้ง
ล็อกรถปะวะ
ปล่อยสมมติปล่อยอ่ะ
แม่งทุกอย่างเออ
เอ้ย
ไอ้
มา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 
อย่าจับซ้อนอย่าจับซ้อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่รู้
เอาศพเอาศพ
ไม่แล้วจับซ้อนแล้วมันอุ้มอุ้มอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้ได้ได้
เขาจะอุ้มศพครับป้าตีเมื่อกี้เขาจะอุ้มศพ
แต่มันอุ้มกลัวไว้ก็ไม่ให้ไว้วิ่งไงถูกต้องไหม
ก็มันมันล็อกไม่ได้ครับ
ก็ไม่มันจับซ้อนมันผิดตัวเปล่ามันก็ไม่ได้ผิดตัวนี่
อ่าหรือ
พี่เตี๋ยวใหม่ก็ได้พี่เตี๋ยวใหม่ก็ได้พี่เตี๋ยวใหม่ก็ได้
วิ่งก่อนไหมถ้างั้นอ่ะ
เหี้ยไม่ปากว่าดีเลยสัตว์ ไม่ปากดีจัด
พี่ตีนาราพี่ตีนารา
วางหน่อยหมออยู่นี่ฮัลโหล
อ่ะเออไอเฉยเออเอากูยัดกันไปอีก
ครับ
ออกมาแล้วนะ
มันไม่มีใครพูดเลยดูดิไม่มีใครคุยกับเฉย
รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่หมอบอกว่าออกมาแล้ว ไม่พี่พวกพี่
เหลือเชื่อนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้ตีมันชอบปล่อยรถผมหลุดจริงๆนะมันล็อกรถปะน่ะไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย
อ๋อพาวอยู่
พาไปแล้ว
ยัด เอานะฮะ
โอ้โห
อับดุลเทียโบเกม
ไม่ได้ซ่อมมั้ง
ช่วยเพื่อนยัง
ใช่
ช่วยเพื่อนยังอ่ะ ช่วยเพื่อนยัง
บอสอยู่ไหนครับบอส
นี่ไงเจอออกมาละโชค
บอสผมขอเอาไอ้นั่นมาขายเนี่ย
คุณทอมเป็นไรเนี่ยเครียดจนแก้ผ้า
ขายหมดแล้วเหรอ
ใช่ใช่
มีรถมีรถยนต์สักคันไหมอะบอสอะ
ไม่มีเลยมีร้อยยี่สิบโล
โอเคครับ
ไอ้สม
ครับพี่
ขอเงินหน่อยเดียวว่ามีเท่าไหร่แต่ไม่ต้องทั้งหมด ขายไปได้เท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ประมาณแปดล้านฮะ
ฮะ
ที่มีอยู่นะครับ
แล้วรถที่ขายไปอ่ะ ฮัลโหล
นะครับพี่
แล้วรถที่ขายไปอ่ะ
เหลือขายคันแพงอีกคันหนึ่งครับ
อ๋อ ไอเวทอยู่ปะเนี่ย ชีวิตวนลูปกับรถว่ะไอสมมึงเชื่อกูปะ
วนลูปพี่เราเราจะต้องเอาเงินมาหมุนเป็นแท็กแล้วผมว่าคิดว่าน่าจะซื้อแท็กให้น้องๆไปอุ้มก่อนพี่
เออกูก็คิดอย่างนั้นนะ
แล้วเดี๋ยวเรื่องรถประมูลเดี๋ยวเราหาเอาจากจากเสร็จแล้วอ่ะ
เออเออเออ
ว่าน่าจะพอได้อยู่
ว่าแท็กน่าจะช่วยได้ป่ะไอ้เหี้ย
เพราะว่าผมมองว่าจริงๆเราอ่ะเป็นคนกำหนดราคาพี่ไอ้ลดราคาที่มันขึ้นอ่ะเพราะว่าเราประมูลไปแพง
เออ
แต่ประมูลไปแล้วมันไม่สมราคาแล้วมันมามาแบบโดน nerf ตลอดอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่โอเค
เออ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 
มันไม่มีทางที่จะ ไม่มันไม่มีคันไหนใช้ได้เลยอ่ะพี่ตั้งแต่โอ้โหกี่รอบแล้วอ่ะ
เออถูกต้อง อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้คือถูกต้องเลยเว้ย เหตุผลมี เฮ้ยถุงศพมันปล้นกันได้ปะพี่โนลองปล้นหน่อยเดี๋ยวถุงศพอ่ะ
เดี๋ยวเอาเข็มไปตู้ก่อน
เนี่ยนะผมมีอ้าวไม่ไม่เดี๋ยวพี่คุกเข่าก็ได้ ไอ้สมก็ได้มาปล้นดูดิ ไอ้สม
เขาทำมาเขาบอกว่าปล้นไม่ได้อะที่เขาประกาศไว้อะ
ลองปล้นดิปล้นได้ไหม
หน่วง โอ้โหไอ้เหี้ยหน่วงจัด
มึงจกกูกี่รอบเนี่ยไอ้เหี้ย
หน่วงหน่วง
จกใหญ่เลยโอ้โห
แปลว่าจกหลายที
ยงไม่หยุด
ได้ไหม
เหลือเยอะบ้างให้กู
ไม่ขึ้นครับพี่
โอ้โห
ไม่ขึ้นหมายถึง
ไม่มา
เอาลองปล้นใหม่พี่โนพี่โนปล้นก็ได้ช่วยลุมปล้นดิว่าดึงได้ปะ
อ่ะเฮ้ยไปปล้นดิเดี๋ยวมีตัว
ปล้นเลยครับลุง
ถุงศพ ปล้นได้ เอาเฮียมึงบักถุงศพไอ้สัตว์เอาไม่ได้บักนี่หว่า
เออ
ปล้นได้ใช่ปะ
เป็นไงพี่ผมติด
หมวกกูมา
ผมติดฝักบัวกลางบ้านเลยเห็นปะ
อะไรวะ
หมวกดิว หมวกที่เขาใส่อ่ะ
เอส
เลขเลขห้าห้าแปด
ได้เฉย
ไหนบอกไม่ได้อะ หลอกลวงประชาชนอีกแล้ว
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษที I know แค่มอง wanna be me Get out มาเล่นที่กว่าที่กูจะ